Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ ผมท็อปซอสแห่ง Channel จีทูเกียน ก็จะพามาดูกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีของ Map Sword Warrior นะครับ ว่ามีอะไรบ้างปะไปเลยครับ พูดง่ายๆนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแจกของนั่นเองนะครับมา ถ้าเราออนไลน์ครบ สี่สิบห้า ทีนะครับ ถ้าอยู่ใน map ครบ สี่สิบห้า ที เราก็จะได้ของนะครับ ทั้งเพชร หนึ่งหมื่น คูณสองเพชร สามสิบ นาที ออร่าที่เท้า อันนี้ผมตั้งชื่อให้เองนะครับ แล้วก็ คูณสอง สามสิบ นาที แล้วก็ มงกุฎ อันนี้ก็ไม่รู้เรียกถูกครับ มงกุฎจำนวน ห้าร้อย นะครับ ไอเทมตัวนี้นะครับ เป็นไอเทมกิจกรรมของความทรงจำ Skibidi ครับ จะอยู่ตู้นู้นนะครับ นู่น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 ครับนะอ่า แล้วถ้าครบ สี่สิบห้า ทีเราก็จะได้อาวุธของ Titan ที วี Man มานะครับ ในนี้จะเรียกว่า เป็นดาบของ ขอนึกชื่อก่อนนะครับ <laughs> เล่นหลาย map จัดอ้อจำได้ละ โฟร์ เค Titan Cinema Man ถูกป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ของตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ โอ้ โฟร์ เค Titan ที วี Man ครับ อ่า แล้วต่อไปนะครับฮีโร่ที่เขาแจกเองนะครับ ก็มี สาม ตัวเลยครับ ตัวแรกนะครับ ถ้าเรา login เข้ามา เฮ้ย ผิดอัน นี่ครับ เราจะได้ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือนี่ ออนไลน์ครบ เจ็ด วันนะครับ วันแรกเราจะได้ เออโอ้โห Speaker Woman นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่ผม เรียกใช้อยู่นะครับ อ่า แล้วต่อไปก็ ครบ เจ็ด วันเราก็จะได้ E-Lock Titan Speaker Man นะครับ อ่า แล้วคราวนี้ ตัวต่อไปตัวที่ สาม นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้นะครับ Fusion Titan แต่เราจะต้องไปฟาร์ม เขาเรียกอะไรเนี่ย ticket เหรอ ตั๋ว ตั๋วครบรอบหนึ่งปี ผมเขาเรียกว่าตั๋วนะ ตั๋วครบรอบหนึ่งปีให้ครบ สองหมื่นห้าพัน ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะมาซื้อฮีโร่ตัวนี้ได้ครับ นี่ครับ ชื่อของเขาคือ Fusion Titan นะครับ นี่จะอยู่ตรงอนุสาวรีย์ฮีโร่นะครับ นี่ครับ สามตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะต้องเล่นกิจกรรมเอานะครับ ส่วนตัวนี้ login เจ็ดวันก็ได้มานะครับ skill ทีเด็ดของเขาก็คือ เห็นว่า <laughs> Can attack all enemy in the map คือโจมตี ทุกตัวที่อยู่ใน map นะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันโหดไหมนะครับ เดี๋ยวให้ออนไลน์ครบ เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นกิจกรรม โอ้โห ซื้อดีไหมนะ เดี๋ยวกดก่อนครับ มีเปล่าวะ คุณต้องการซื้อ สี่ร้อย เอ้า ไม่มีนะครับ เดี๋ยว เอ้ยไม่มีตั้ง Robux ไม่มี เอ้ยเดี๋ยวไม่แน่อาจจะซื้อมานะครับมาซื้อเอ้ยค้างเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาง่ายๆนะครับกิจกรรมต่อไปก็คือเป็นกิจกรรมลดราคานะครับเอ้ยค้างนานเลย คุณซื้อไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีของคุณมี Robux ไม่เพียงพอบัญชีของคุณจะไม่ถูกเรียกเก็บเงินโอเคครับรับทราบนี่ครับกิจกรรมต่อไปก็คือเป็นกิจกรรมลดราคานะครับ ถ้าน้องมีงบอยากได้ตัวไหนก็ซื้อเอาเลยนะครับใครอยากซื้อฮีโร่เทพทูอันนี้มันลดด้วยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เอ้ยกดเอาก่อน ถ้าน้องอยากได้ไอเทมเทพทูนะครับผมแนะนำ ซื้อช่วงนี้นะครับไอเทมเทพทูที่ผมเรียกว่าเทพทูก็นี่เลยครับพวกฮีโร่เทพทูชาแมนแล้วก็เฟมิสานะครับเป็นโอกาสทองของน้องนะครับ ถ้าจะเล่นแบบนี้ยาวๆก็ซื้อมานะครับ มันช่วยฟาร์มไวนะครับอ่าแล้วอันต่อไปนะครับแล้วก็ตัวต่อนี้ที่เอ้ยไอเทมตัวต่อไปที่ผมแนะนำนะครับก็คือ Dungeon Wing ครับเป็นไอเทมตีเร็วดูดเลือดตั้ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครมีงบถึงก็ จัดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงลดราคานะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตครบรอบหนึ่งปีนะครับหนึ่งเลยกิจกรรมฮีโร่ใหม่สามตัวสอง กิจกรรมที่จะต้องออนไลน์ครบสี่สิบห้านาทีเราก็จะได้ของตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราอยู่ครบสี่สิบห้านาทีนาทีแล้ว มันจะรีแล้ววนมาให้ใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าใคร ฟาร์มแล้ว แล้วได้ครบสี่สิบห้านาทีแล้ว หรือแบบฟาร์มยาวๆนะถ้ามันวนได้บอกผมหน่อยนะครับผมจะได้ มาฟาร์มแบบนี้ยาวๆนะครับนี่แหละครับ แล้วตัวต่อไปก็เออกิจกรรมลดราคานะครับพวกร้านค้าต่างๆนะครับถ้าใครแบบมีงบถึงอยากได้ตัวไหนก็ซื้อเอานะครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะลดบ่อยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นแบบนี้มานะครับถ้าจะไม่ผิด ลดแค่สามครั้งนะครับภายในหนึ่งปีนะ ดังนั้นก็ เป็นช่วงเวลาที่น้องควรที่จะซื้อนะครับถ้าอยากจะซื้อจริงๆนะถ้ามีงบนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชั่น สองจุดสามจุดห้า นะครับครบรอบหนึ่งปีของ Map Sword Warrior นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ